สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ตอนนี้มาพบกับช่องตุลา Family นะคะ ตอนนี้พาสาวน้อยแม่วันดีพี่มีนาออกมาเดินออกกำลังกายนะคะ ช่วงเย็นๆ แม่วันดีเล็มหญ้าอยู่นี่
เอ้าเรื่องบางทาง
นี่นะคะ ให้สาวน้อยมาเล็มหญ้าอยู่ข้างทางนะคะ
อย่าอย่ามาแย่อย่ามาแย่อย่ามาแย่
ตอนนี้
<laughs>
อ๋อ
เดี๋ยวติด
อยากแค่กำลังเดี๋ยวจะอื่นไปกันที่
ขึ้นไปขึ้นไปลงมาอย่างนี้
ไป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 เฮ้ยเฮ้ย
ส่วนมากมีแต่ตุลาลากแม่นะคะเพราะแม่แม่ลากลูก <laughs> น่าอยากไปหาพี่มีนาแล้ว
ไปไปไป ไปไป
พี่มีนาอยู่ฝั่งนู้นนะคะ อยากเดินไปหาพี่มีนาแล้วนี่ ไปเร็วๆไปหาพี่สัน ปุ่นพี่มีนากินอยู่ฝั่งปุ่น ดูก้นน้อยๆของนางเดิน รีบเลยรีบไปหาพี่มีนา ฝ่าวแห้ง
ปัญหาที่ ขอเสียงหน่อย
นางรีบเดินมาหาพี่นะคะ ขาดกันบ่ได้
โอ้ จะใช่หุ่นอยู่เบื้องทางใคร น้องเขา
เดี๋ยวมาดูพี่มีนาฝั่งนี
อยากให้อ้ยากหน้ามาตลาดหน้าลาย อยู่ก็บนที่กัน สร้างกับซ้อ แม่ลูกเรียกกี่กัน
พาสามสาวออกมาเดินออกกำลังกายนะคะ มาเล็มหญ้า ยืดเส้นยืดสายนะคะ
ขี่ว่าบ่ขี่ว่า ว่าแล้วมึงอยากห้องลงไหนขึ้นแล้ว มึงเก่งแท้ ดีเลย
ลบรถเด้อเด็ก
โอ้ยเนี่ยกินว่ากินเลย
พวกน่ะอยากกินไปตอกน้ำตาลพุ่นน่ะ
ๆปุ่นไปกินต้นตาล
เป็นแล้วของแท้
ลบรถลบรถ
มาแล้วไปยังดอกเด็กน้อยเบิ่งรถเด้อ
แม่บอกเด็กหน่อยแม่ลบรถแม่
ไปไปตามภาษาเลยดิ มันก็ได้ว่าบาตั้งเนี่ยคนกันหน้า เขาจะออกมาอย่างนี้
นี่เขาไม่ได้ปลานี่ก็ได้พุ่น
หมอตำ ตำน้ำพักก็กิน ไปไปไป มันดี
พุ่นน่ะอยากกินยอดตาลพุ่น
ด้วย
ฮ่า
มือเพาะ
โอ้ยอยากกินของสูงเลยยอดตาลพุ่น
เพาะนะ เพาะนะ
นี่นะคะสถานที่ที่เราเดินออกมาอนุหมู่บ้านนะคะ
เพาะเพาะนะ ห่วย
อันนี้ก็เดินออกมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ มาเล็มหญ้าฝั่งนี้นะคะ เขียวๆแต่ว่า ถ้าตรงไหนมันแฉะก็ไม่กินนะคะ สามสาว
เออเพาะกันอยู่ละ
ดึงลูกไปสาย ขอเสียงหน่อยตุลา ขอเสียงหน่อยจ้า ลบรถแน่เด็กน้อย ถอยถนน ปะมีเสียงด้วย เสียงเอ๊ะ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 
มันตำบ่กิน
ขอเสียงหน่อย ขอเสียงเนี่ย มาถอนหญ้าตุลากินแน่นี่
อันนี้ก็อันนี้ก็ดึงตะเมียไป
นี่มาถอนหญ้าให้ตุลากินแน่นี่ อยากเข้าใกล้แต่สร้างแต่บ่กล้าเข้าใกล้แบบใดดอก
ไอ้ทิศ ถอนหญ้าให้วัวไอ้โอ้ยให้วัวไปด้วย
ขออนุญาตให้เด็กน้อย
เออถอนหญ้าให้ดีๆเลยไอ้ทิศไอ้ถอนไอ้ทิศมาถอนหญ้าดิ
ถอนหญ้าให้ตุลากินแน่
ถอนหญ้าเนี่ยถอนหญ้าเนี่ยมัน
ที่เราทำ
อื้อหือ
นะกินน้ำ
เอาใส่ปากให้น้องเร็วๆ
เอาแล้วใส่ปากเลยใส่ปากเลย เออใส่ปากเลยใส่ปากเลย
เอาใส่มือเอาใส่มือให้เขากินเองเอาใส่มือให้เขาเดี๋ยวเขาเอาใส่ปากเอง
โอ้ย พี่นายยังใส่มันอยู่ เฮ้ยมันหาวเนี่ย
<laughs> นี่นี่นี่เอาก้อนนี่เอาก้อนนี่
คนเนี่ย
เอาหญ้าก้อนนี่ถอนเอาก้อนนี่
โอ้โห
ปวดปวด
เอ้า
เฮ้ย
โอ้ตามมาจนได้ <laughs>
อยากไม่เห็นเหรอ
เฮ้ยจังเกียร์ไปต่อจะหาแกไง เอาหลานนึง มาเพื่อหลานนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้ขามเอง อะไรข้ามมาเร็วข้ามมาเร็ว ข้ามมาเออข้ามมา
เบิ่งหลานแน่เบิ่งหลานนึงเบิ่งเออนั่นตัดจะได้
มันเด็กพีมาดิ
อยู่ข้างนี่ละอยู่อยู่อยู่ข้างข้างนี่ละ
อ่ะบัวดูช้างด้วยนะดูตัวเล็กด้วย
อืมลองจับช้าง
ถอนหญ้าให้ช้างหน่อยกินแล้ว
เอา
เออ
เห็นพี่ๆเขาถอนไหมถอนหญ้าให้ช้างน่ะ
เออสั่งมันเอ๊ะ
โอ้ย ได้แล้วบ่
สั่งงู
อ่า
เอาแล้ว เอาเดียว
ชอชอแม่อยู่นี่
นี่ละ
สารวนวุ่นวายนะคะ ตุลา เอาเลยเอาให้ใส่ปากให้นั่งเลย
เออเดี๋ยวตัดละ
อาบัวอาบัวถอนถอนหญ้าให้ช้างหน่อยถอนหญ้าให้
อาศัยมือไปกันเลยไหน เออ
ไม่กลับไป
นี่นี่ถอน
ถอนหญ้าให้เด็กๆแล้ว
พรุ่งนี้
ถอนก้อนนี่นี่
พรุ่งจะขี่ไหมพรุ่งนี้พรุ่ง
ไม่เอา
ถอนก้อนนี่แล้วก็เอาใส่
นี้จะใส่ที่ที่นั่งให้
ไม่
เอาใส่มือเอาใส่มือ
อยากช้าง
มันไม่มีที่นั่งพรุ่งพรุ่งนี้เช้า
เด็ดเอาเด็ดเอาอย่าถอน
ไม่อ่ะ
เด็ดเด็ดเป็นอัน
ถอนหญ้าให้เด็กๆแล้วถอนหญ้าให้เด็กๆ
พ่อก็อยู่นั่นน่ะ
พ่อมันไม่มีที่นั่งดูพ่อนั่งอยู่
อ่าอยากขี่กับบ้า
เอาใส่มือใส่มือ เด็ดเอาแม่อย่าไปถอนแบบนั้น
ถอนหญ้าให้เด็กๆอ่ะถอนหญ้าให้น้องอ่ะ
เด็ดเอา
ทำไมไม่น้องนอนอ่ะ
เนี่ยเห็นไหม
ก็ถอนหญ้าให้น้องกันเร็ว
บดบดบด
อย่าบ่อย่าเห็นมันบ่ยังไงบ่
พ่อไม่ไหว
อย่าให้ขี้สร้างหลักแรกของเนี่ย
ถอยถอยแฮะแฮะแฮะ
ว่าให้กินดอกเอาไปไปเอาไป
นั่นนั่นแหละ
ไม่ยานดอก
เร็วถอนหญ้าให้เด็กก่อนถอนหญ้าให้เด็กๆด้วยอ่ะบัว
เดี๋ยวจะใส่ยาให้ขี้เลยบุญ
อ่ะบัวถอนหญ้าให้เด็กๆดิ โปรโมทได้ว่าสาวๆมาจากเชียงรายดูสาวน้อยมาจากเชียงรายดู
เขา
โปรโมทเลย
เขาเชื่อไหมนี่เชื่อไหมนี่ทำไมเชียงรายใช้ผิวคำแฉกจะว่า
ที่แหล่แถวตัวที่
แต่งชุด
เชียงรายเชียงรายนี่
แต่งชุดมาขี่ช้าง
ตัวเยอะ
แต่งแต่งชุดมาขี่ช้าง
ไม่ไม่ใช่เจ้า
เด็กๆแต่งชุดมาขี่ช้างนะคะเบิ่ง
ไม่ได้ออกของที่ไอ้เนาะ
หุ่นยังกับตุลา
อ่า
เรื่องมันเอาชุดทองมานำ
แห่ไปขึ้นต่อได้สิจริงเดี๋ยวนั้นมาพี่ถอยมาถอยมา
ยังก็ ไอ้ใช่เขานะ
ฮะ ไป
ถอยมาถอยมาตุลาไปขึ้นต่อเดี๋ยวตุลาสิกิ่ง
ไป
เดี๋ยว
เรื่องให้มันเอาชุดทองมานำมา
เรื่องกินดีผลแล้วมั้ง
เอาบัว มาแล้ว
โอ้ย อันทำก่อนกูดีเนาะ
มาเล็มหญ้านะคะ ออกกำลังกายช่วงเย็นๆ
เอาไปก่อนเอามาให้กี่ตา
เมียวันดีจะไปแล้วนะ
นะคะ
ไปเลย ไอ้ไม่น่าติดตัวขี่ไว้ไหนหรอก
มาแอบกินคนเดียวอยู่ฝั่งนี้ <laughs> แอบเล็มหญ้าคนเดียวอยู่ฝั่งนี้นะคะ แม่กับพี่เล็มอยู่ฝั่งนู้นนางก็มาแอบเล็มคนเดียว เดี๋ยวนี้เริ่มหัดกินหญ้าได้แล้วนะคะ แต่ส่วนมากไม่ค่อยจะกิน รอแต่พ่อควานจะถอนให้อย่างเดียว ถ้าพ่อควานลงจากหลังพี่มีนานี่ มีแต่จะให้พ่อถอนให้กินนะคะ
แรงสายแรงมาก
ลบลบลบเร็วลบไปแล้วลบไปแล้ว
ไปยืน ไปยืนฝั่งนู้นไป
โอ้ยตัวก่อน
บอสบอสไปยืนฝั่งปุ่นไป
ก่อนแน่นอน ก่อนจะพักตัวนี่ตั้งอยู่ตรงกลางทิ้งสินอนก็มันดีเด้
อ่า
อ๋ออยู่ห่างดิ เอาเอา
เออครับ
เอาเดี๋ยวยาวมากเลย
เราอยู่กับพ่อจะเลย
เดี๋ยวอยู่กับพ่อเหรอ
แต่หนูอยากกอดป้า
เอา ยาวงามเหรอครับ
พามาเล็มหญ้านะคะ ตุลาเริ่มหัดเล็มหญ้าได้แล้วนะคะ ตอนนี้เริ่มกินเองแล้ว ถ้าพ่อควานอยู่ใกล้มีแต่ให้ถอนให้กิน ถ้าพ่อควานไม่ถอนนางก็เล็มกินเองได้นะคะ
เจ๊มาเจ๊
หญ้าเขียวๆฝนตกใส่หญ้าก็เกิดนะคะ ตอนนี้
ของเนี่ยแกนอนเลย
สิไปหาขึ้นตะตอนั่นแหล้วเพิ่น
อัดไป
เฮ้ยเร็ว
วันนี้พาสาวน้อยออกมาเล็มหญ้าข้างนอกนะคะ
รถมารถมาพวกรถมาถอยไปก่อน
นางก็เริ่มเล็มแล้วนะคะ เริ่มหัดกินเป็นแล้ว แต่ถ้าพ่อควานอยู่ใกล้มีแต่ให้พ่อถอนให้กิน อันนี้พ่ออยู่บนหลังพี่มีนานะคะ
ระวังรถนะ
นางก็เลยกินเอง
มันไม่มีที่ดัก
ไม่ใช่ตัวน้อยๆแล้วนะนี่ตุลาขาเหียน ไม่ใช่สาวน้อยร้อยโลแล้วนะคะ สามร้อยโลแล้วค่ะ
เอา
ตอนนี้
ย่าจะใส่
สามร้อยโลก็เอาอยู่ไหมเนาะนี่เนาะ
ใส่ที่นั่งให้
ที่นั่งเลยอย่างนี้เลยใส่บอกด้วย
หุ่นอันตุตะของนาง
อันนี้ขึ้นไม่ได้หรอกรถมันหล่น
ยังกับหมูเลย ขอเสียงแน่ ขอเสียงแน่
ได้
ขอเสียงหน่อยจ้า ช่วงตอนเย็นก็จะมีรถเยอะสักหน่อยนะคะ เพราะเราอยู่ข้างทางนะคะ อยู่ข้างถนนในหมู่บ้านนะคะ
อย่าแห้ง นี่จะสวนลงนี่เจ็ดนี่พ่อนี่ ความกล้วยธรรมดาว่าเรากินเลยเออ
นาย เจ้าอยู่ไหนวะ เจ้าอยู่ไหนวะ อยากขี่ช้างแล้วเหรอ
แม่วันดีนี่พอ
พรุ่งนี้พ่อให้ขี่
ออกมาสักพักนางก็อยากกลับแต่บ้านอย่างเดียวนะคะแม่วันดี
วันนี้ไม่มีที่นั่ง
ที่นั่งลูก กลัวกลัวหล่นนะ
ไม่ได้นะพ่อใจหล่นอยู่แล้ว ก็นี่นะก็ไล่ได้ ไก่เขาไปเห็นธรรมชาติ
พ่อควานอยู่หลังพี่มีนานะคะ ตอนนี้ตุลาน้อยอยู่ฝั่งนี้ ต้องกินเองแล้วพ่อควานมาถอนให้กินแล้ว
กูทำบอลล้มเลยที่นี่มากยันลุงหอยจีสั่งเลย เอาแล้ว
มามางัดกันนะสิเดี๋ยวมาดึกเสียกันมางัดกันเนี่ย
หมุนไปจังได เข้าไปไง งูมาดันจังไดนะ เอา ไปใส่มีหน้าฮะมันยิ้มเลยขี่กลับก่อนเขาเนี่ย อ๋อ
นี่นะคะ บรรยากาศล้อมรอบนะคะ ข้างๆ
เอาลักเสีย
วันนี้พาสามสาวออกมาเล็มหญ้าข้างทางนะคะ ตรงนี้เป็นสถานที่ที่เราจะกลับเข้าบ้านนู่นเด็กๆมานั่งเชียร์นะคะ
ไป
มารอลุ้นตุลา
เมื่อปีก็มีปากเมื่อพื้นมีไม้ลอยให้นะ นี่ไหมฝั่งนี้
อันนี้
ไม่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 ลอยเราลองมาว่า ที่ผมเนี่ย ไม่ลอยลองไม่หน่อยไม่ลอย
อะไรเด้อ ป้องกันเหรอ เราออกสิ
อันนี้พาน้องๆมาเล็มหญ้านะคะ วันนี้อากาศเย็นๆแดดร่มลมตกนะคะ สามสาวเล็มหญ้าอยู่ข้างทางนะคะ ตอนนี้ อืม ความชุลมุนวุ่นวายนะคะ ออกบ้านได้แต่ละทีก็วิ่งหาวเหลือเกินตุลาขาเหียน คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับครอบครัวตุลาด้วยนะคะคุณพ่อคุณแม่ขาสวัสดีจ้า
ส่วน มาตัดผมอีกเดียวมันเสายังไงรั่วเลยมาเท่าเท่าเดิม
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
เอาเนาะ